เดี๋ยวเดี๋ยวเลยยิงแม่งเลยเปิดเลย
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
เปิดเลยเปิดเลยให้ล่วงเลยเปิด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 เลย
เลย
เปิดเปิดเปิด เร็ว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 มาเข้ามาเข้ามาเข้ามาลงที่เดียวกันลงที่เดียวกันเร็ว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 มาจอดมาจอด
เฮ้ยเล่นได้นะมันล้มเยอะนะมันล้มเยอะ
ลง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 
ลงเยอะลงเลยพี่ลงเลย
กลับมานี้กลับมานี้ลงมาลงมาเล่นเล่นเดียวกันเล่นที่เดียวกันเล่นที่เดียวกันเร็ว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 
ลงนี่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 
มามาเกิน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 เล่นกลุ่มเดียวกันเกินเกิน
ยิงเลย
ไปไป
ยิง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 
ไปไปไปยิง
สวยพี่สวยสวยสวย
ไปล้มไม้ล้มเยอะ
ยิงไม้ยิงไม้ยิงไม้
ไม้ล้มเยอะไม้ล้มเยอะ
ปืนล้มปืนล้ม
ล้มเยอะไม้ล้มเยอะเอ้ยมันชุบอยู่ชุบอยู่ตรงกลางเห็นป่ะพี่
ศพมันมันกักศพมันกักศพมัน
กลางศพมาดิ
เพื่อนล้มเยอะล้มเยอะล้มเยอะเนี่ย
ล้มเยอะล้มเยอะ
มึงเอาเพื่อนมาหน่อยมึงเอาเพื่อน
มึงกักศพมาดิกักศพมาดิ
ตายกูตายนะ
ปืนมันบนรถตกปืนตกปืนตกเอาดิปืนตกแล้วปืนตกแล้วลงดิลงดิปืนตก
ชุบเพื่อนด้วยพี่ชุบเพื่อนด้วยนะ
มันชุบเพื่อนตัวหนึ่งมันชุบเพื่อนตัวหนึ่งเห็นเปล่าชุบเพื่อนนี้ชุบเพื่อนนี้ชุบเพื่อนนี้
ปืนตกปืนลงไปเล่นนะ
มันมันมันรีบอยู่นะอยู่บนรถอ่ะ
บ้านเราบ้านเราเล่นกับเพื่อนกลับเล่นกับเพื่อนหน่อย กลับไปเล่นกับเพื่อนมึงกลับไปเล่นกับเพื่อนดิชุบเพื่อนด้วยเฮ้ย
ไหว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 ชุบเพื่อนดิ
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนกลับไปกับเพื่อนเฮ้ยกักศพมันกักศพมัน
รีมกักศพมัน
เห็นเปล่าผู้หญิงขอไม้ขอสามคนหนึ่งสามคนหนึ่งสวย
ชุบอยู่
ไอ้มาเยอะมาเยอะเดี๋ยวกูได้สามเอง
jak เล่นมีด jak เพื่อนเล่นมีดเลย
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนเพื่อนเยอะช่วยเพื่อนเยอะ
มันล้มมันล้มมันล้มให้มัน
ตายเหี้ย
แล้วคืนแล้วมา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 คืนแล้วเว้ยคืนแล้วคืนแล้วคืนไปเล่นรถไปชุบรถกักศพมัน
เห็นปะ รถไอเทล่าขาวชุบอยู่
เฮ้ยนี่สวย
กันหน่อย
ปืนล่วงปืนล่วงเอ็นเอ
เอ้ยมันชุบเพื่อนมันชุบเพื่อนโฟกัสหน่อย เหี้ยแต่พวกมึงจะเลิกโง่กันไหม
หมดแล้วเพื่อนด้วยหมดแล้ว
ชุบตรงด้านเนี่ย
ตาย
มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วมันหมดแล้ว
ทำเหี้ยอะไร
มันไม่ไหว
เหี้ยเหี้ยคาบูแดด
ปืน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 
มาชุบตรงกลางนะชุบตรงกลางนะเราอยู่ตรงกลางนะรีเพื่อนมารีเพื่อนมารีเพื่อน
มันมึงกักศพมันนี่มึงกักศพมันมาข้างหลังมึงกักศพมันข้างหลัง
บ้านเราบ้านเราบ้านเรา
มึงอุ้มศพไว้ดิสัตว์
มึงอุ้มศพมันไว้
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว หมดแล้วหมดแล้วคืนแล้วอุ้มศพนี้เดี๋ยวตัวเดียวเขาไม่เล่น
ปล่อยไปไม่ได้พอ
มีดพอมีดพอ
เอากู หน้าตากับปลักอัปปีเหี้ยหน้าสมเพช
ศพติดมือไว้อุ้มศพติดมือไว้เร็ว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 เอาปิดปิดได้ตัวเดียวปิดได้กูยิงให้เดี๋ยวกูยิงให้ไม้
จอกไอ้เหี้ย
ไม้ทุบตี
ไม้ไม้ไม้เอาฉลามลบฉลามลบ
เล่นนี่มาเล่นนี่
ปล่อยพี่ปล่อย ดูรถเราอยู่ไหนวะ
ทุบไปทุบไปทุบไปเดี๋ยวยิงให้
เราจะตรงกลางเลยน้อง
ไปทุบไปทุบไปทุบไป
ไอ้เหี้ยกูอยู่เหี้ย jak แล้วกูห้าวกูห้าวกับมึงด้วยไอ้สัตว์แล้วกูเก่งกว่ามึงด้วยเด็กเหี้ยไอ้แก๊งชั้นต่ำไอ้สัตว์
ยิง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 ไปไปมึงใช้ได้ศพแล้วมึงออกเลยเฮ้ย
แฟงคือรถดิแฟงอยู่ไหนเนี่ย
ไหนอะ
เลยใหญ่ช้าตำรวจมา
รถอยู่ไหน
ยิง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 ดิ
เอาดิเอาดิให้ไม้เล่นดิให้ไม้เล่นดิ
เฮ้ยเหลือศพหนึ่งเหลือศพหนึ่งตรงนี้เห็นเป้าตรงรถกูอะ
ไหนพี่ไอ้กันอยู่ไหนพี่
เนี่ยตรงกูเนี่ยตรงกูเนี่ย
มันมันยังตีไม่ตายเลยสองคนเนี่ยยังไม่ได้อุ้ม
หลังรถดำหลังรถดำเห็นปะ อ่า
ตัวมันปิง
ไม้มาไม้มา
ข้างหลังมึงมึงมาเอาดิมาเอาศพดิข้างหลังเนี่ย
ไปปักหลามมึง
พี่ชายอยู่ไหนอะ
วะปักหลาม
รีบปิดดีรีบปิดดี
ข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังมาตามมาตามพี่มาตามพี่มาเนี่ยตามพี่มาข้างหลังเห็นปะ
ได้ศพออกมาข้างนอกแล้วออกเลย
ศพเนี่ยศพตรงเนี้ย
ตีมันตี
ได้ศพแล้วออกเลย
ใครได้ศพแล้วเลย
ไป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 
ห่อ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 
มุมออกเลยมุมออกเลยมุมออกเลยตำรวจมามุมออกก่อน
แยกกันเลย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 
เดี๋ยวสามสิบสามสิบ
สามสิบสามสิบพอสามสิบพอ
แยกแยกเหมือนเดิมแยกเหมือนเดิม
ตรวจตรวจ
ตลอกเข้าไป
เข้าไปนะระวังเข้าไปนะระวังระวัง
ออกออกซ้ายออกขวาได้หมดเลย
ให้หมดอ่ะออกทางไหนก็ได้ให้มึงรอดอ่ะ
ไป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 เร็ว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 
ไม่ได้ปล้นทำไมตำรวจมาไอ้เจม
รถบ้านเพื่อนมันนะ
บ้านเพื่อนมานะพี่รถบ้านเพื่อนมานะ
ไอ้อะรถบ้านอ่ะ
รถบ้านตัวปืนผมยิงแล้วมันตายไม่หรอ
เดี๋ยวรอดมาเดี๋ยวรอดมาเดี๋ยวรอด
มิวสองมิวสองมิวสอง
ไปเลยพี่ผมตามอยู่ผมตามพี่อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูห่อให้เพื่อนเดี๋ยวกูห่อก่อนเดี๋ยวกูห่อก่อนมึงมึงปล่อยนะมึงปล่อยกูห่อนะเดี๋ยวนะกูห่อเดี๋ยวนะ
เฮ้ยรถรถบ้านมันหลุดหรือว่ามันรถบ้านหลุดหรือว่ามัน
มัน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 พี่บังไม่หน่อยดิพี่บังไม่หน่อยดิ
บ้านสีดำอ่ะมัน
บังไม่หน่อยสวยพี่
ร่วงสองรถบ้านมันร่วงสองเสียเวลาจัดเพื่อมาโดนยิงหัวสองตัวไม่อ่ะ
โดนไล่สองคันนะมาไหนที่ไหนเดี๋ยวพี่รอดเดี๋ยวพี่รอดช่วย
แตกแตกแตก
จะจะผ่านเอ่อกลางกลางพี่
ได้พี่อ่ะ
ใครรอดห่อเลยไหมพี่ใครรอดห่อเลย
เริ่มห่อได้เลยนะใครใครนิ่งแล้วเริ่มห่อได้เลยนะ
ใครรอดห่อเลย
นะ นิ่งแล้วห่อเลยนะนิ่งแล้วห่อได้เลยนะ
ใครใครห่อได้ห่อเลยใครห่อได้ห่อเลย
ไออยู่ตึกแดงครับเมื่อกี้นี่นี่นี่ห่อแล้วพี่หรือตำรวจไล่วะไม่ไม่ไม่ได้ห่อไม่ได้ห่อมันมีคนโดนไล่มั้งรอบแล้วกูรอบหลบแล้วกูรอบหลบกูรอบหลบแล้วกูรอบหลบเล่นได้เลยมึงเล่นได้เลยกูรอบหลบให้แล้วกูรอบหลบอยู่
แลนส้มนะไม่ต้องมาเด้อ
ไปแลนส้มนะสองตัวรถบ้านไปแลนส้มรถบ้านไปแลนส้มรถบ้านไปแลนส้มสองตัว
เรียบร้อยโดนกูแดกศพไม่มีธงด้วยไอ้เหี้ยเรียบร้อยดิมึงเรียบร้อยดิเรียบร้อยดิโดนแดกไอ้สัตว์แดกศพไอ้เหี้ยขยะเรียบร้อยดิเออร้อยด้วยไอ้เหี้ยเงี้ยไม่มีธงด้วย
ไอเมืองตำรวจเยอะมันมันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้วมันมันสลับไปบ้างแล้วนะตำรวจอะห่อก่อนได้ใช่ปะ
ห่อแล้วห่อแล้วห่อแล้ว
ติดมืออยู่นะพี่เออยู่ในเมืองติดมือมันอยู่ติดมืออยู่
แค่ห่อไม่ได้อ่ะ
นิ่งยังนิ่งยังนิ่งยังกูดึงตำรวจอยู่เนี่ย
กูอุ้มแล้วนะกูอุ้มแล้วนะ
เคสไม้ห่อสามสิบเด้อ
กูห่อเอ้ยกูห่อแล้วนะกูห่อแล้ว
ห่อประมาณยี่สิบเก้าห้าสิบมั้ง
จะลบนะรถอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วธงแล้วธงอยู่ใต้ตีนด้วยเด้ธงอยู่ใต้ตีนด้วยเด้
พี่ปะเนี่ยในเคสพี่ปะ
ธงอยู่ใต้ตีนด้วยเด้
รัดปืนปะ
เหินใหญ่เนี่ยตรงตรงเหินเขียวอ่ะ
ใช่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 
ผมตามผมตามให้
ไม่ไม่ไม่ปล่อยเลยปล่อยเลยเดี๋ยวรอดไม่ได้ห่อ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 
อ๋ออยู่สตรอเบอรี่นะพี่ ห่อปุ๊บแม่งมาเลย
ใช่เหรอห่อปุ๊บมาปั๊บเลย
ห่อปุ๊บมาเลย
ฮอเอ้ย
เฟสห่อเฟสอยู่ไหน
กลุ่มใหญ่ตำรวจอยู่ไหน
เลยติดมืออยู่เนี่ยตำรวจไล่เมื่อกี้ ตำรวจปวดหัวเจอเทสลาเพื่อนกูบอกเลยเจสเพื่อน
ใช่เพื่อน
ห่อเหรอ
ได้ยินเสียงตำรวจแถวๆนี้วะ
สตรอเบอรี่
ตำรวจไม่เห็นตำรวจไม่เห็น ตำรวจไม่เห็นตำรวจไม่เห็นไอ้เหี้ยไม่มีธงไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูเลยไป
ไม่มีธง
แต่กูแบ๊แต่กู
ใช่ไหม
เหี้ยเอ้ยมันเห็นแล้ว ไอ้ยตำรวจกำลังออกทางฝั่งโพเล็กซ้ายเมืองนะ ทางบ้าน ตรงโอตรงออออที่อะไรออไม่รู้อะเพื่อน
จอดอยู่บนแลน
เกตโอเชียนเกตโอเชียน
เออตำรวจออกไปสองคันออกนอกเมืองอะไม่ได้เข้าเมืองนะ ออเนกาทีฟแบบเพื่อ บ้าน้ำเฮียอะไรโง่ มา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 เมมแป๊บขออนุญาตเมมแป๊บนึงนะ
บ้านเคอร์เลนบ้านบ้านเคอร์เลนตลอสองคัน อ๋อ
เอามาทั้งเกียร์สามสี่เกตเนี่ยค่อยๆอุ้มไป
มึงชินกับรถยังเพื่อนเจสถ้ามึงชินแล้วมึงมาล่อตำรวจเพื่อนในเมืองก็ได้นะ
นี่ไงเพื่อนอยู่ในเมือง
โอ้ยอยู่ในเมืองยังไม่ได้ห่อเลยสัตว์เพื่อห่อก่อน
ตำรวจเห็นกูแล้ว
กูน่าเห็นติ๊กต็อกนะ ตึก
ตอนนี้ตำรวจอยู่ไหนเยอะใครโดนไล่ไหม
ในเมืองอยู่ประมาณสามสี่คันอะ
ไอ้ jack ถ้ากูอุ้มเอ๋อนี้เกิดหนึ่งบัตรตะกินอาวุธนะเพื่อนอย่าลืม
หิวเหรอไม่หิวเหรอเพื่อน
อยู่ดีรออะไรอะ
ตำรวจไล่เดินตำรวจไล่เดินตำรวจไล่
ที่ไหน
ไหนพี่ขอ
เพื่อนอยู่ในเมืองเพื่อน
สเตเดียม
สเตเดียมสเตเดียม
เออกูอยู่ในกูอยู่ในข้างในเลเวลอะ
ผมโดนจับไปนะพี่โดนจับละ
โอเค จับมึงมึงพอหน่อยดิเงียบอย่างเงียบดิเอ้ย
เออมึงอย่าเมาดิ
อะไรมึงพูดกันหน่อยเว้ย แต่มึงจะเป็นมึงที่เมาหมัดแทนนะกูบอกให้นะถ้ามึงเงียบอ่ะ
เพื่อน
อ่ะมันอึมครึมไอ้เหี้ย
มันมันจะหลุดปะไม่แน่ เกิดเยอะ ทางรถไฟเพื่อนทางรถไฟมุ่งหน้าไป
รถไฟไหนรถไฟไหน
รถไฟมุ่งหน้าไปโรงพยาบาล มันไปกระหลาดกลางนะ
เล่นในเล่นในท่อคนหนึ่งดิ ในท่อเพื่อน รถจะลบนะหนึ่งนาทีอะเพื่อน
เช้าว่า
ท่อน้ำเพื่อนท่อน้ำ
เช้าอ่ะ
ท่อน้ำไหน
โอเคตอนเช้าอ่ะ
ในเมืองฮะ
เมืองในเมือง
ออมกดบอลดิ
สวยเพื่อนสวย
ใครอยู่กดบอลค้างไง
ไม่กูมีแต่บอกเรากูติด
อุ้ย
ติดติดอยู่ไหนพี่ติดอยู่ไหน
ออกได้ป่ะไอเกม
เรากูติด
นะเพื่อน
ติดอยู่ไหนติดอยู่ไหน
ลงไป
ไป
นอกเมืองตำรวจเยอะมากนอกเมืองตำรวจเยอะมาก
ติดอยู่ตรงเก้า
วิ่งไปเส้นมะนาวนะวิ่งไปเส้นมะนาว
เก้าหกสาม
ส่งส่งส่งจีไหมผม
วิห้าสิบวิรถรถมาระวังด้วย
ส่งให้ใครส่งให้ใคร
ให้ผมโอปี้โอปี้โอ
มึงก็ลงมาดันรถไม่ได้เหรอวะ
ได้เพื่อนอุ้มศพพามสับรถต้อง
ดันรถไม่ได้เหรอ